สนับสนุนโดย รถยนต์นิสสันมาร์ช แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไฮแคลเซียม ริทึมคอนโดมิเนียมอินโนเวทีฟลิฟวิ่งโดย เอ พี
Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. And even when I dream with you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. Don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream with you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep, babe. And I don't wanna miss a thing.
Suggestion ค่ะว้าวโหคุณผู้ชมค่ะสุดยอดมากๆเลยวันนี้ไม่ได้มาเฉพาะหนูแหม่มเพียงคนเดียวค่ะเรายกมาทั้งทีมเลยต้องบอกว่าทั้งกล้องทั้งหมดกี่ตัวในสตูดิโอนะคะเรายกมาที่นี่ทั้งหมดรวมทั้ง Suggestion นะคะมากับเราทั้งวงเลยค่ะว้าวที่เรามากันขนาดนี้พาคุณผู้ชมมาเห็นความตื่นตาตื่นใจแบบนี้เกิดจากภาพข่าวข่าวหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะที่มหาเศรษฐีชาวพม่านะคะเกิดอุบัติเหตุค่ะแล้วก็ไปติดอยู่บนภูเขาน้ำแข็งคนที่เข้าไปช่วยนะคะเป็นเฮลิคอปเตอร์ของคนไทยค่ะและที่ภาคภูมิใจนั่นก็คือกัปตันทั้งสองท่านเป็นคนไทยทั้งคู่ค่ะนี่คือความภาคภูมิใจที่รายการสุริวิภาอยากชวนคุณผู้ชมนั่งชมรายการตั้งแต่ต้นจนจบกับเราในคืนนี้แขกรับเชิญของเราเป็นเจ้าของกิจการเฮลิคอปเตอร์เช่าเหมาลำระดับ วี ไอ พี เจ้าเดียวในประเทศไทยรายการสุริวิภาขอต้อนรับคุณไชย ณศีลวันต์ค่ะ
สุริวิภา
ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับ
ๆ ค่ะ คุณไชยค่ะที่ให้โอกาสรายการสุริวิภามาถ่ายทำกันถึงที่นี่
ครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เป็นโรงซ่อมบำรุงด้วย
ใช่ครับ ทางยูโรคอปเตอร์จะดูแลเฮลิคอปเตอร์ของเราทุกลำ
นะคะ
แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ที่ผลิตโดยบริษัทยูโรคอปเตอร์ทั้งหมดในประเทศไทยครับ
อือฮึ ส่วนของคุณไชยเองต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่ชื่อว่า เอ เอ Advanced Aviation
ครับ
ทั้งหมดเรามีเฮลิคอปเตอร์ในบริษัท เอ เอ กี่ลำ
ในแผนทั้งหมดเราเนี่ยสั่งไปทั้งหมด สี่ ลำ ได้รับมอบมาแล้ว
ค่ะ
สาม ลำนะครับหนึ่งลำเราประจำการที่กรุงเทพหนึ่งลำเราประจำการที่ภูเก็ต
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งลำตอนนี้ประจำการอยู่ที่เชียงใหม่
อือฮึ เอาล่ะ ทีนี้เรามาถึงภารกิจที่พวกเราเองก็อดภาคภูมิใจไม่ได้
ครับ
นั่นก็คือการไปช่วยเหลือมหาเศรษฐีชาวพม่าที่ติดอยู่ในภูเขาหิมะ
ครับ
ต้องบอกว่าภารกิจนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
จริงๆ เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือว่าเครื่องบินของท่านเศรษฐีท่านนี้เนี่ย
ค่ะ
ประสบเหตุขัดข้องแล้วก็ลงจอดฉุกเฉินที่เทือกเขาคาคาบูราซีซึ่งเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดในเอเชียอาคเนย์เข้าใจว่าเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาหิมาลัยด้วย
อือฮึ ค่ะ
นะครับเขาได้พยายามช่วยเหลือกันเองมาสองในเบื้องต้นมาสองวันนะครับแต่ว่าในสองวันนั้นเนี่ยเขาได้พยายามแล้วไม่ประสบความสำเร็จเขาก็เลยติดต่อหลายประเทศก็มีที่กัมพูชามีเราแล้วก็มีอินเดีย
ในเบื้องต้น ค่ะ อือฮึ
นะครับเราได้รับการติดต่อเนี่ยก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วเราก็วางแผนทุกๆอย่างเพื่อที่จะไปช่วยได้เร็วที่สุด
หลังจากที่เราทราบแล้วเขาติดต่อมาว่าเขาประสบอุบัติเหตุเขาบอกเราทั้งหมดคือเรื่องราวคือประสบอุบัติเหตุอย่างนี้ต้องการความช่วยเหลือ
ใช่ครับ
ทีนี้พอเรามานั่งแล้วเนี่ยเราเรานึกยังไงถึงได้รับ
คือภารกิจเนี่ยปกติเราบริษัทเราตั้งมาเพื่อให้บริการ วี ไอ พี นะครับไม่ไม่ใช่ตั้งใจจะให้การช่วยเหลือในเหตุฉุกเฉินแต่ว่าในเมื่อลูกค้าได้ติดต่อมาแล้วก็มีความจำเป็นในเชิงของชีวิตของบุคคลนะครับเราก็ต้องมาวางแผนกันว่าข้อแรกเครื่องบินของเราเนี่ยมีศักยภาพที่จะปฏิบัติภารกิจอย่างนี้ได้ไหม
ค่ะ อือฮึ ชีวิต ค่ะ แค่ไหนค่ะ
นะครับสองนักบินมีความสะดวกใจที่จะปฏิบัติภารกิจนี้แค่ไหนเหตุที่ผมใช้คำว่าสะดวกใจเนี่ยเพราะว่าภูมิลักษณะของประเทศภูมิอากาศที่ทำการปฏิบัติการก็แตกต่างจากปกติมากนะครับกล่าวคือเหตุเกิดเนี่ยอยู่ที่
อือฮึ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุตดอยอินทนนท์ของเราก็อยู่ประมาณแค่ เก้าพัน ฟุตอันนี้เหนือไปกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นที่
อือฮึ อือ
หนึ่งหมื่นสี่พัน ฟุตเนี่ยอากาศมันบางมาก อากาศบางหมายความว่าการควบคุมเครื่องก็ทำได้ยากขึ้น ซึ่งจะต้องกระทบกับการตัดสินใจการตอบสนองของร่างกายด้วย
งั้นลำไหนคะคุณไชยขาที่ไปวันนั้น
ลำนี้ครับ
ลำนี้
ครับ
ว้าวนี่นี่คือฮีโร่ของเราคุณผู้ชมค่ะนี่คือฮีโร่
แล้ว ครับ บินจากเชียงใหม่เข้าไปมันดาเลย์
ค่ะ
แล้วก็ผ่านอีกสนามบินหนึ่งแล้วถึงจะไปเมืองภูเตาที่เราเตรียมการจากเบสภูเตาเข้าไปช่วยเหลือ
ค่ะ ในในที่ที่ในที่ที่ที่เทือกเขาอะไรที่ทำให้ทั้งทีมมีความมั่นใจว่าเราทำได้ถึงตัดสินใจไป
ในที่ที่เทือกเขานี้ ครับ ความตั้งใจอะนะครับผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับเหมือนกับเราตั้งธงว่าเราคิดว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้นะครับ
องค์ประกอบสำคัญ ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ใช่ว่าบุ่มบ่ามไปว่าเรามีธงนี้แล้วเราจะเดินไปโดยไม่ดูตาม้าตาเรือ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดำเนินไปเพื่อที่จะให้ถึงธงนั้นเนี่ยก็ต้องปรึกษากันทุกด้านทั้งทางด้านวิศวกรรมเกี่ยวกับเรื่องด้านน้ำมันเครื่องบินน้ำมันเครื่องยนต์
ค่ะ
นักบินเครื่องบินน้ำหนักของเครื่องบินนะครับมันก็
เราต้องประเมินหมดเลย
แล้วก็ประเมินไปพร้อมๆกันถึงแม้เราจะตั้งธงว่าเราจะไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารุ่งขึ้นเช้าเราจะไปไม่ว่าผลของการประเมินในทุกๆด้านจะออกมาอย่างไรจริงๆผมก็มอบสิทธิ์ขาดให้กับครูสมเกียรติซึ่งเป็นหัวหน้านักบินของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับกับนักบินอีกท่านหนึ่งที่จะไปด้วยนะครับก็บอกว่าไปตัดสินใจหน้างานได้เลยณขณะนี้เราประเมินและเราเตรียมตัวให้ดีที่สุดในทุกๆเรื่องนะครับในเมื่อเราประเมินดีที่สุดในทุกๆเรื่องเราคิดว่าเราไปได้เราไปและเมื่อไปถึงหน้างานหากสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เห็นไม่ได้เป็นไปเป๊ะๆอย่างที่เราคิดและคิดว่ามันไม่เหมาะสมหรือเหมาะสมจะปฏิบัติการในรูปแบบใดก็ยกให้เป็นเครื่องเป็นเป็นอาญาสิทธิ์ของครูสมเกียรติไปเลยครับ
อือฮึ ก็ตัดสินใจ ต้องบอกว่ากัปตันทั้งสองท่านถือเป็นฮีโร่สำหรับรายการสุริวิภาในคืนนี้แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ของประเทศไทยได้เช่นเดียวกันทั้งสองท่านจะพูดคุยกับเราค่ะขอต้อนรับกัปตันสมเกียรติไกรทิพย์และกัปตันชัชวาลแท่นทองค่ะ
'Cause I'm living no on the just land, living on a just land, living on a just land,
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
living on the just land.
โอ้ยสุดยอดมากเลยต้องบอกว่าหนูแหม่มภูมิใจกับภารกิจที่ทั้งสองท่านได้ได้ทำสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีส่วนทั้งสองท่านเองรู้สึกยังไง
คือภารกิจที่เราไปทำเนี่ยเนื่องจากประการแรกก็คือการบินออกนอกประเทศไทยครับ
ค่ะ
ไปในดินแดนของพม่าเขาแล้วก็ที่ที่ทำงานเนี่ยมันอยู่ทางเหนือสุดของชายแดนที่ติดต่อระหว่างยูนานของจีนแผ่นดินใหญ่ และก็เทือกเขาหิมาลัยของประเทศอินเดียครับ
อือฮึ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่ท้าทายในชีวิตการบินมากๆครับในชีวิตก็คือผมบินสูงที่สุดก็คือครั้งนี้ครับ
เคยยุ่งยากระดับนี้มาก่อนไหมคะ
เคยบินอยู่ในราชการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสมัยนั้นคือกรมตำรวจไทยนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เคยขึ้นบินสูงประมาณสักหนึ่งหมื่นนะครับแต่เป็นการบินเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่ง
อือฮึ
ในทางภาคอีสานของเรา ซึ่งอุณหภูมิก็ยังไม่ต่ำถึงขนาดนี้ครับ
ปกติ อือฮึ
คือครั้งนี้เนี่ยผมผมและกัปตันชัชวาลเนี่ย นอกจากในสนามเนี่ยกองอำนวยการค้นหาและกู้ภัยของรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ไม่มีอุปกรณ์ให้เราหยิบยืมหรือใช้มากนักเช่นออกซิเจนแมสที่จะใช้ในที่ความสูงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเกินหนึ่งหมื่นแล้วเนี่ยถ้าร่างกายเราไม่แน่จริง เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่
น่าจะมีปัญหาน่าจะมีปัญหา
ครับจะมีปัญหา
นะคะ
ผมก็ต้องกับกัปตันชัชวาลเนี่ย ทดสอบตั้งแต่ความสูง เก้าพัน ขึ้นไปเลย
ค่ะ
ในข้างล่างเห็นเป็นหิมะน้ำแข็งขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่ เจ็ดแปดพัน เนี่ยจนกระทั่งถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วเราเข้าไปในร่องเนี่ยที่ เก้าพัน เนี่ยครับคุณหนุ่มแหม่มครับอุณหภูมิเนี่ยศูนย์แล้วครับ
โอ
ที่เครื่องวัดเครื่องบินบอกเลยศูนย์
้ แต่นี่เราขึ้นไปถึง
ผมขึ้นไปถึง ห้าจุดเจ็ด นะครับลบ
โอ
ห้าจุด้เจ็ด แต่ว่าทุก หนึ่งพัน ตอนนั้นนะผมทดสอบร่างกายกับกัปตันชัชวาลเนี่ยโดยการ
ประเมินประเมินร่างกายกันด้วยกันตลอดเวลาประเมินกันยังไงคะ
ครับ ครับก็คือ บินทุก หนึ่งพัน ขึ้นไปเนี่ยก็จะไป stabilize อยู่กับที่ก่อน
ค่ะ
อุณหภูมิก็เริ่มลบมากขึ้นเนี่ยก็ต้องถามกันว่าเครื่องวัดตัวนี้อ่านว่าค่าเท่านั้นจริงไหมก็คือ recheck ต่อกัน
อือฮึ
แปลว่าตาเรายังไม่ลายนะครับสมองเรายังรับรู้ในเรื่องที่
ค่ะ
หน้าปัดบอกมาถูกต้อง ก็จะ
ค่ะ
recheck เนี้ยคุยกันและเป็นการทดสอบต่อกันว่าเกิดอาการเขาเรียก hypoxia คือการขาดออกซิเจนหรือยังจะมีการง่วงนอน
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งถ้าคนที่ไม่ได้เป็นนักบินหรือไม่ได้ผ่านการทดสอบร่างกายพอควรเนี่ยบางทีก็จะง่วงได้
เพราะอะไรคะถึงถึงระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยร่างกายเราถึงจะต้องมีการตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา
คือเราไม่รู้ว่าเราจะทนได้เท่าไหร่นะฮะจาก
อือฮึ
จากในอดีตเนี่ย ตัวผมเองผมก็เคยเช็คผมบอกว่า ผมอยู่ที่หมื่นกว่าๆหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเนี่ยผมอยู่ได้ประมาณสี่สิบนาทีแต่นั้นสมัยนั้นหนุ่ม
เราหนุ่มกว่านี้
ผมก็ถามครูว่าครูทนได้อะไรเขาบอก ครูก็บอกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาบอกนะแต่ตอนนั้น
อือฮึ
เราก็จะ จะจะจะดูกันตลอด ก็จะเทสกันตลอดว่าครูยังอยู่ไหมผมยังอยู่ไหม
ผมยังอยู่หรือเปล่า
สติยังอยู่ประสาทยังอยู่ครบไหมแล้วก็จะเช็คกันตลอด
ค่ะ
โดยเอาเครื่องวัด
ค่ะ
ถ้า บอกกันว่า ใครเตือนใครถึงสามครั้งแล้วนี่ใครที่ยังสติดีกว่าให้คว้าคันบังคับเพื่อจะ ดำลงมาหายใจ
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องประเมิน
ครับผม
ศักยภาพของกันและกันตลอดเวลา แล้วศักยภาพของเครื่องเองล่ะคะ
คือของเครื่องเนี่ยเราได้ทำการบ้านไปก่อนในการตรวจสอบจากตารางมาตรฐานของความสามารถเครื่องอยู่แล้ว ว่าถ้าหากว่าเขาไปเกิดเหตุการณ์ที่ความสูงเนี่ย คือตามข้อมูลที่ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ฟุตจากระดับน้ำทะเลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องของเราเนี่ย สามารถจะยกน้ำหนักณจุดนั้นได้เนี่ยประมาณสัก ห้าร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยสี่สิบ กิโล
อือฮึ
กิโลกรัมนะครับ
ที่เรารับที่เรารับได้น้ำหนัก
ครับทั้งลำนะครับน้ำมันที่จะเติมไปด้วยแล้วคนที่นั่งด้วยครับ
ค่ะ อ๋อ ว้าว รวมทั้งหมดเลย
รวมครับ
รวมทั้งหมดแล้วค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเราก็ประเมินเลยว่าคนที่จะช่วยเนี่ย ผมก็คิดเลยว่าเมื่อเราบินไปแล้วเนี่ยให้น้ำมันเหลือขนาดนี้ เราจะบรรทุกคนได้สองคนขึ้นมาแล้วผมสองคน
และณวันนั้นเนี่ยเราต้องช่วยเหลือทั้งหมดกี่คน
ทั้งหมดเนี่ยเขามีหกคนที่ไปติดอยู่กับเครื่องเนี่ยนะครับ
วันนั้นเนี่ยเราใช้เวลาในการช่วยเหลือนานแค่ไหน
คือเวลาที่เรากะไปตอนแรกเนี่ยคือ ยังไม่ทราบเลยว่าเขาจะอยู่ณจุดไหนบนภูเขาน้ำแข็งร่องนั้นนะครับ
คือเราต้องไปควานหา
ไปควานหาก่อนครับจนกระทั่งในที่สุดกัปตันชัชวาลเนี่ยก็เห็นคนโบกมือ โบกมืออยู่ข้างล่างในน้ำแข็งนั่นแหละครับโบกมือ มีคนบางคนเขาบอกว่างี้ครับคุณเตซาเนี่ยเขาไม่ใช่
ค่ะ
millionaire นะครับเขาเป็น billionaire
โคตรมหาเศรษฐี
ครับ
ต้องอย่างนี้ดีกว่า
ในคืนก่อนวันที่ผมจะเข้าไปช่วยวันรุ่งขึ้นเนี่ยลูกชายของคุณเตซาเนี่ย
ค่ะ
เขามากราบที่อกผมเลย ขอให้ช่วยชีวิตพ่อเขาด้วย
เฮ้ยอะ